ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมขอเสนอเรื่อง หัวใจนกอินทรี ขณะที่ชาวไร่คนหนึ่งกำลังเดินผ่านบริเวณตีนเขา ชาวไร่คนนั้น ได้พบกับ ไข่ของนกอินทรี ฟองหนึ่ง กำลังจะตก จาก หน้าผา เขาก็เห็นว่าไข่ฟองนั้นยังไม่แตก เขาจึงเก็บไข่ใบนั้นกลับไปที่ไร่ และเขาก็นำไข่ใบนั้นไปให้แม่ไก่ ตัวหนึ่งที่กำลังกกไข่ของมันอยู่ ลองฟักดู ในไม่ช้า แม่ไก่ ก็ฟักจนลูกนกอินทรีออกมาจากไข่ พร้อมๆกับลูกของมัน ที่เป็นลูกไก่ ลูกนกอินทรีตัวนั้น จึงเติบโตขึ้นมาพร้อมกับพวกลูกไก่ มันเดินตามแม่ไก่และพยายามส่งเสียงร้องให้เหมือนลูกไก่ แต่มันทำได้ไม่ดีเอาเสียเลย มันเดินช้างุ่มง่าม เพราะตัวของมันอ้วนใหญ่ และเสียงของมันก็ใหญ่แหบห้าว ไม่ไพเราะเหมือนพวกพี่ๆน้องๆมัน มันพยายามหัดคุ้ยเขี่ยอาหาร พวกแมลงและไส้เดือนกิน ใช้ชีวิตไปตามประสาไก่ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ลูกอินทรีและพี่น้องไก่กำลังคุ้ยเขี่ยอาหารกินอยู่นั้น แม่ไก่ก็ส่งเสียงร้องเตือน ให้พวกมัน รีบเข้ามาซุกปีกของมันเพื่อหลบหนีจากภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อมันมองขึ้นไปบนท้องฟ้ามันก็เห็น นกตัวใหญ่ นกตัวนั้นช่างสง่างามและน่าเกรงขามยิ่งนัก มันบินถลาล่อนอยู่บนเวหาสีคราม อย่างไม่สะท้านสะเทือนต่อสิ่งใด แม่จ๋า นั่นตัวอะไรจ๊ะแม่จ๋า ดูช่างสง่างามและน่าเกรงขามจัง แม่ของมันจึงตอบว่า ลูกเอ้ย นั่นคือเจ้าแห่งเวหา หรือพญาอินทรีไงล่ะ เจ้าอย่าได้แสดงตัวออกไปท้าทายเด็ดขาด เพราะนอกจาก ท่านจะสง่างามแล้ว ท่านยังมีกรงเล็บ และจะงอยปากอันแหลมคมที่สามารถฉีกเนื้อของเจ้าออกมาเป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายดาย พอมันเริ่มโตขึ้นเป็นนกอินทรีหนุ่ม เหล่าพี่น้องของมันซึ่งเติบโตขึ้นมาเป็นไก่หนุ่มสาว ก็ล้วนแล้วแต่มีความคล่องแคล่วปราดเปรียวยิ่งนัก ผิดกับเจ้านกอินทรีที่ยัง คงแลดูอ้วนและอุ้ยอ้ายเช่นเดิม สร้างความ คับขัน ขบขันให้กับบรรดา พี่น้องไก่ทั้งหลายและถูกล้อเลียนอยู่ตลอด มันจึงนึกในใจว่า ทำไมตัวฉันช่างโชคร้ายเสียจริงที่เกิดมามีร่างกายที่ใหญ่โตกว่าไก่ตัวอื่นๆ โดยของฉัน โดยตัวของฉันนั้นใหญ่โตจน จะเท่ากับพญาอินทรีแล้ว แต่มันกลับไร้ค่ายิ่งนัก เมื่อเปรียบกับเจ้าเวหาผู้ครอบครองแผ่นฟ้า นี่ถ้าฉันได้เป็นนกอินทรีจริงๆ ก็คงจะดีไม่ใช่น้อย เพราะบรรดาไก่ทั้งหลายจะได้ไม่หัวเราะเยาะฉันเหมือนเช่นทุกวันนี้ ในที่สุดนกอินทรีตัวนั้นก็ใช้ชีวิตต่อต่อไปดังเช่นไก่ ที่อัปลักษณ์ตัวหนึ่งเติบโตแก่ลงและตายไป ด้วยความหวังและคำอธิษฐานที่น่าสงสารก่อนตายว่าเกิด ชาติหน้าอีกครั้งขอให้เกิดเป็นนกอินทรีเถิด จงเชื่อถือและศรัทธาต่อตนเอง เราจะเป็นใครนั้น สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่อยู่ที่หัวใจของเราหัวใจที่ต้องเชื่อถือศรัทธาต่อตนเอง ของเราเท่านั้น เฉกเช่นเดียวกับลูกนกอินทรีที่ถึงแม้ว่า ร่างกายภายนอกของมันจะเป็นพญาอินทรีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ตามแต่เมื่อมันไร้ซึ่งหัวใจของพญาอินทรีแล้ว มันก็ ไม่มีวันที่จะกลายเป็นพญาอินทรีเจ้าแห่งเวหาได้ สิ่งที่เลวร้าย ขึ้นไปอีก ก็คือเมื่อหัวใจของลูกนกอินทรียอมรับว่าตัวของมันคือไก่อัปลักษณ์แล้วมันก็ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างอื่นได้อีกต่อไป ชีวิตของมันจึงต้องเป็นเช่นไก่อัปลักษณ์ไปตลอดชีวิต ตัวเราเองก็เช่นกัน คงไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเหลือเราให้เป็นคนสำเร็จ ได้ความจริงก็คือเรามีร่างกายที่ไม่ได้แตกต่างจากคนที่สำเร็จคนอื่นๆเลย สิ่งที่เหลือก็เพียงเราต้องถามเอาว่า หัวใจของคนสำเร็จ มาใส่ในตัวของเราให้ได้เท่านั้น หัวใจที่ศรัทธาในตัวของเราเอง อย่างไม่สั่นคลอน หัวใจที่เชื่อว่า อย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆว่าเราคือคนสำเร็จเราคือพญาอินทรีที่ยิ่งใหญ่ และเราไม่ใช่ไก่อัปลักษณ์อีกต่อไป ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า เราคือพญาอินทรีไม่ใช่ไก่จงกางปีกบินไปบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่กันเถิดครับนี้ก็ขอขอบคุณครับ